อืม ละมาบัดนี้ ละใจลมตีไปเผาสาวพ้อยเพ็ญลุกขึ้นนั่ง เสียงว่าโยฟาทาง อยู่หัวเฮือนเลื่อนทรงแกงไว้แรงสาวปันทวี อายุนางละวังนี่มันคำลวงซ้อนสาว สิบหกปีบ่พอสาวเอากะสันเอ้ยดอกใจสู้ ละเบากูสิมเมืองผู้ ละเบานาคู่บ้านหวานเบาเสียงจันบ่มาใหม่ สิบหกขวบปีปลายบ่เห็นชายมาเก่าเว้า โอ้ยแรงเศร้าขึ้นนั่งเฮือน สุริยาขาดเกลื่อนจันโทขาดแสงสี เกิดจันทาลากีดังขาดแสงเอ้ยสิแรงพื้น พระลาหูมายืนกันแสงพระจันทร์จังมัวมืด ดวงสตาขาดคอนได้นอนกิ่งกอดแต่หมอน ละสาวพลอยเพลแม่สิขาดคู่ซ้อนนางนอนเปียวทนอด จิตใจนางสังลันโทษ ยิ่งกลัวไฟ คันกองหาย ละพ่อแม่ไตป่าทิมดำคิมมิมกำผ้าแม่ พ่อบ่มีอีกซ้ำอาศัยสนนำพ่อลุง และตอนนี้พ่อยเพชรเป็นสาวจ้อยพ่อยเพชรนางอยากมีคู่ คิดหลงมากจานคู่ ผู้ที่เคยไปกันทรงเขาเอ้ยยามเศร้าเอ้ย ยันเกาสีละโอ้ยเด้นอ เอ้ย โอ้ยเด้ละนา
ผู้ใดรำเป็นจารย์ครู
พออันพอวิน
พ่อวินติ
พอวิน
พ่อแปวจะรำเป็นจารย์ครูได้บ่นี่ เอ้าจักแล้วให้เจ้ามันโดนเก่งแหม โอ้นั่นมาเถอะเนาะ เอ้า
และก็ต่อไปเลยก็ได้ต่อก้อนไปเลยก็ได้เนาะ
ครับ
ลำตามเรื่องของข่อยอันปีก้อนของข่อย
อืม
และสาวพลอยเพ้นมานำก้นสารวนอยู่หลายอย่าง ทางเวียกเฮือนคันเวียกบ้านโอ้ยงานแล้วจังได้มา เห็นทองละก้นบานไก่กำลังใส่เบ็ดจม อ้อยจันคู่ให้ลงลมห่มผ้าเหลืองเอ้ยกำลังอ่อน และพอมาถึงศาลาหน่อยพลอยเพ็ญนางก้มลงนั่ง หวังประเคนขันกองเขาญาคู่เจ้าผู้นั่งคอย เห็นจันคู่ยิ้มเล็กน้อยพลอยเพ็ญนางก้มหน้าเสียง เลือดเบิ่งพ่อเอียงเอียง ยันผ้าเหลืองสีดังพลอยพลอยเพ็ญน้อง บ่คิดนำโอ้ยเด้น้อ เอ้ยโอ้ยเด้ ลันนา นิมนต์รับเนี่ยค่ะหลวงพี่มือนี้เพ่นมาซาเนกะยังทัน หลวงพี่ฉันตามสบายเพ่นสิลงไปทางใต้ สิไปหดต้นไม้กวดใบโพอยู่ใต้ล้าง หลวงพี่ฉันเรียบร้อยให้เน้นหน่อยเอิ้นใส่เพ่นเนเด้อหลวงพี่
พ่อแป๊วพ่อแป๊ว มามาบทเบ้าเอาก็ได้
อันอันนี้นั่นก็เป็นบัดนี้น่ะก็เป็นกับทองลาได้บัดนี้เว้าทองลาหญ้าก็คือเป็นคือทองลาแล้วก็มาเว้ากันน่ะนะถ้ามันสิอาจจบเจือค่ะ
ท้องลาที่บ่นี่ อืม เอาต่อไปดูซ่อมซ่อม
ข่อยกับเบิดเท่านี้ได้ต้องต้องได้เว้าน้ำเพิ่นเด้คำบอกกับอันเก่า
เอามามา มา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 
บ่ได้เว้าหยังเด้อันยักคู่น่ะบ่ได้เว้าหยังยักคู่ค่ะ
มันก็ มีแต่ว่าบทไปบท ศึกษาแต่บทไปบทมัน
เอามาผมจะเป็นผมจะเป็นตัวนั่นให้เอา
อืม
ว่ามาเบิ่ง
ถ้ายาเราสิเว้ารัดได้รับได้เด้พอพอถวายกองเขาแล้ว ทองลานี่ก็สิมาแย่งกองเขากับพลอยเพ็ญเลยบ่ให้ถวายหั่นน่ะเพิ่นสิถวายเอง
แม่เบียบ
<laughs>
แม่เบียบ
เพิ่นสิเพิ่นสิ
การซ้อมให้ได้การซ้อมให้ได้ คันพ่อวินมานี่ได้หลายฉากกันบ่เนี่ย
ได้หลายจบนิทานเลยก็ได้
นี่ ผมอยากถ่ายแบบนี้อยู่เด้ แบบนั่งล่ำกันแบบต่างซ้อมนี่นะ ต่างล่ำต่างซ้อม
มื้ออันมื้อวันที่ยี่สิบเก้ามันสิมีงานลำอยู่เฮือนในบ้านนี่ในบ้านนักกุชิมนี่วันที่ยี่สิบเก้า
อืม ไปล่ำนักกุชิมนี่ทีเดียวนี่
ครับ
บ่แม่นไปล่ำไกลๆบ่แม่นตัวนี้
บ่
ใกล้ๆก็ก็มีอยู่แล้วก็
ก็ซอยพี่ซอยน้องอะนะ
ซอยอันนี้น่ะซอย
บ่ผมผมผมบ่อยากถ่ายเวทีดอกผมอยากถ่ายแบบ
เพิ่นเพิ่นสิเฮ็ด
แบบละครนี่แหมแบบนั่งถ่ายเป็นล่ำเป็นก่อน
เพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นสินุ่งเตียงดอกบ่มีเวทีอันน่ะเพราะว่าซอยงานซื่อๆ
ก็จะเอาเอาแกนั่นมาวาง ลำใส่ พอมันสูงๆในจักหน่อยนะ
อื
บ่ได้เอาเวทีใส่ดอก
ม เอาก่อนต่อไปซ้อมไว้ถ่าถ้าแม่เบียบมา
แต่ใส่เวทีเพิ่นก็สิเพิ่นว่าคน
สมมุติว่าเว้าแล้ว
สมมุติว่าเว้าแล้ว
อืม
มีแต่ ก้อนไตโตแล้วบัดนี้ก็
เอา
มันบ่มีก้อนนั่น
บ่
เล่นใส่ผม
บ่มีเล่นอันนี้มันสิมีเป็นลำแบบกาละข้ามผัดแค้นผัดบ่ได้แค่นี้นะ
มีแต่เล่นใส่ผู้อื่น เออ
โอ้ยละฝนเอ้ยจังว่าฝนตกหน่อยหำต้องกอยพอพุ่มพู ลูกไผ่ทินดินนาคู่คันปูบ่เลี้ยงยันเปลืองเขา ผู้อยู่เฮือนละเดือนวันเพ็ญเอ้ยโอ้ยเด ลันนาม ละสาธุเด้อนางขอไหว้วันทานังกันก้มกราบ เรียนให้ทราบทุกทั่วหน้าศรัทธาไทยผู้ประสงค์เอ้ย และแถวเก่าวงผู้เล่นสร้างตรงเขตแดนอีสาน มุกดาหารโพ้นทองได้เที่ยวไปเอ้ยคันไหลข้าง และหรือสิไปทางกำเมืองสุรินทร์ศรีสะเกษ บุรีรัมย์สวยกาเบิ่งเฮิงนานแล้วได้เที่ยวหา หมอลำหมู่อยู่กล้าปรับปรุงใหม่ให้เหมาะสม แฟนแฟนส้มให้ฟังเสียงอย่าเงียงหายเอ้ยให้คอยจอง ละลุงฟ้าดาวสยามวงหน่อยพ่ออาจารย์บานเสียงทองเป็นคนเริ่มขันเติมแต่ง และตอนนี้ผมกำลังมาแรง และแสงอันดับให้ขับเป่าขอเป็นเจ้าทินอีสานเอ้ย และหมอลำหมู่คณะนี่แม่นสิลำคันอยู่ห่านออกอากาศก็คือกัน พ่อแม่เอ๋ยบ่มีวันสิเปลี่ยนตัวแสดงเรื่อง หัวบัณฑิตติดเสียงเมียงเอาก้อนย้อนเข้าใส่ และขอแรงเชียร์กันแรงใจ จากพ่อแม่กันพี่น้อง จงเชียร์บาง อย่าสู่ลืมโอ้ยเด้น้อยโอ้ยเด้ ลันนา ขอบคุณค่ะ
แม่เบียบ แม่เบียบวันนี้ เจ้ามีบทเล่นกับเราบ่ ในเรื่องเจ้ามีบทเล่นกับเราบ่กับเอื้อยเราบ่
เรื่องเรื่องยากกันก็บ่มี
อ๋อลองลองสมมุติว่านั่งเล่นซ้อมมั้งดู แบบบทเว้าบท
ถ้า
แม่กับ
ถ้าที่
ตอนเขียนผ้าเขานี่ป้า
สิเค้นพระเขาแล้ว แล้วก็ญากะญาติ
โอ้ยอยากเซ็ตวางนี้ด้วยเนาะล่ะ
พระพระพระ
อ่ะญามานี่
ผมสิพาเฮ็ดมินิมินิซีรีส์หมอลำนี่
เฮียงกัน คอยเอาน้ำสาดน้ำมาเสา
เป็นซีรีส์หมอลำนี่คือนั่งนั่งเล่นนั่งลำนี่แหละ
เบิ่งจะเว้ากับญายันญาลง
อืม
อันตอนที่เฮาไปถวายผ้าเข่าแล้วเพราะว่าท้องท้องลาไปก่อนเนาะพลอยเพ็ญก็ไปน้ำก้น บัดนี้พอพอพอท้องพลอยเพ็ญสิถวายสิถวายผ้าเข่า ญาก็เลยญาติน้ำมือว่า เอามาท้องละเอามานี่พลอยเพ็ญเฮาสิถวายเอง
อืม
อันโตแล้วแล้วเจ้าจือจุดเดียวว่ะ
ได้สิได้
<laughs> เอาเอาโตเมื่อสไปเมื่อแล้วบอกแม่อันแม่สมใจเฮาในเด้อว่าเฮาน่ะสิมาน้ำหลัง ว่าน่ะเอา
แม่แล้วแม่เราก็มีก่อนเฮือนแม่นบ่
ก่อนน่ะเดียวกันน่ะแต่ว่าข่อยยันเล่าหลงอันที่มันบ่ได้ซ้อม
นี่ก่อน
อ๋อ
ที่กันจักเทื่อ <laughs> เดี๋ยวเว้ากันไว้สักก่อน
ลงดอกบ่ลง
<laughs> บัดนี้
ฉากหนึ่งพอดี
บ่ได้เว้าใส่กันจักเทื่อนะก็สีวาน
เอาซ้อมตัวผมผมบ่ให้เสียเวลาได้ให้ซ้อมใส่
อืม
เออ
กันได้เลย
วันนี้แล้วก็เลยยังก็ว่า อันเอา ตัวเป็นหยังจังเฮากับว่าท่านที่ถวายเขาถวายน้ำก็สิสั่งให้เฮาเมื่อ
อืม
แม่ตัวอยากบอกให้ตัวก็ไปบอกเอาเองตัวแม่ของตัวก็สิว่ากันนี่นะ
เข้าใจกันแล้วแม่นบ่บทน่ะ
เสร็จแล้ว เอาเอาล่ำน้ำอยู่บ่
ตอนเขาวัด
เอาเลยเนาะ
ตอนสิไปเขียนพระเขา
เอาก่อนล่ำน้ำมันก็จังเว้ากันเนาะ
อืม
กัน
เอาได้ครับ
ตอนสิเขียนพระเขานี่ล่ะ
มียังติดผม
มีเกี่ยวบ่หลวงพ่อ
บ่มีหรอก
มีหลวงพ่อบ่
หลวงพ่อยังบ่มาจังนั้นก็หลวงพ่อมา
นี่นี่นี่หลวงพ่อนี่เห็นหลวงพ่อถ่ากันเลยกันมาเอาได้ไหม
ถ้ามันมีหลวงพ่อกับพ่อแป้วก็มาเป็นให้ก็ได้ตัวเบ้าจักเล็กจักน้อยค่ะ
มามาหลวงพ่อมา
อืม
หลวงพ่อนั่งอยู่พี่ก็ได้ดอกผมสิผมสิใส่กล้องมาดอก
ก็ ก็บ่ท่านได้ บ่ท่านง่ายดอกให้เราสูบยาโลด
พ่อนั่งนี่เด้อ ผมสิผมสิเอากล้องมาทางพี่ดอก
เดี๋ยวเด้อ เปล่าเด้อ
ทบทวนก่อนยันหลง
ทวนทุกกัน
อืมทวนก่อนก็ได้
ละพอทำ <coughs> มาเนอถึงแล้วอารามหลวงนอวัดป่าจัดสรร
เสียผู้ได้แหละเอาผาดบ้านเลยนะนี่
เดี๋ยวบักชีเด้อร้อย
มาตั้งแต่เช้าจัดพาเข้าแต่งพระเค
เสียงเสียงสิบ่ค่อยเสียงสิ
ลาเห็นจานคู่กับเนนน้อยแล้วหันมาแล้วโอกขยิ้มใส่ ละในหัวใจ น้อแม่ออกคำโอ้ยพออยากเป็นว่าแลนตัง ละท้องละทำท่ายิ้มคำตอบใส่บ่มีถอย ใส่ลอยทำตาหวานอ้อยพิจารเอ้ย นั่นคู่ พร้อม ละแล้วจังย่อพาเขายกปลาเค็นให้หลวงพี่ ละทำตาสีเรายิ้มแย้มโอ้ยกันแต้ม ไว้ ใส่ลอยโอ้ยได้โอ้ย โอ้ย โอ้ย ละนะ
ประเคนน่ะบ่แปล
เว้าติบัดนี้
เออ อันนี้หลวงพี่
เออเอามาแม่ออกเอ้ย
หลวงพี่เอ้ย นิมนต์รับพระเขานะคะหลวงพี่
เออเอามา
แต่สาวพลอยเพ้นมานำก้นสาลาวนอยู่หลายอย่าง
เออ
ทางเวียกเฮือนกันเวียกบ้านโอยงานแล้วจังได้มา เห็นทองละคนบ้านไกลกำลังใส่เบ็ดจุ่ม อ้อยจันคู่ให้ลงลมห่มผ้าเหลืองเอ้ยกำลังอ่อน แล้วพอมาถึงศาลาหน่อยพลอยเป็นนางก้มลงนั่ง หวังปลาเคนขันกองเขายาคู่เจ้าที่นั่งคอย รับ
ว่าไป
เป็นจันกู้ยิ้มเล็กหน่อยพลอยเป็นนางก้มหน้าเสียง
ซ้อมดอก
เลียดเบิ่งพ่อเอียงเอียง ยันผ้าเหลืองสีดังพลอยพลอยเป็นน้อง บ่คิดนำโอ้ยเด้น้อ เอ้ย โอ้ยเด้ ลันนา นิมนต์หลับแน่ค่ะหลวงพี่
เออเอามาไม่ออก
มือนี่เพ่นมาซาแน่กะยังทัน หลวงพี่ฉันตามสบายเพ่นสิลงไปทางใต้ สิไปขดต้นไม้กวดใบโพอยู่ใต้ล้าง หลวงพี่ฉันเรียบร้อยให้เน้นหน่อยเอิ้นใส่เพ่นแน่เด้อหลวงพี่
เออบ่เป็นหยังดอกแม่ออก
เจ้า
ท้องลา
เอ้ย
ท้อง
บ่ต้องดอกโตนะเฮา
ท้องละพลอยเพ่นพลอยเพ่นบ่แม่น
ประเคนก็ได้โอ้พรพลอยเพนเฮาสิเป็นผู้เคนดอกโตนะเมื่อสไป ไปฮอดหันแว่บอกแม่อันให้เฮาได้เด้อว่าเฮานี่บ่ทันได้มาง่ายเพราะว่าเฮาสิกวาดตาดกวาดหยังล้างถ้วยล้างชามเฮาจังสิเมื่อเด้อพ่อเพนเด้อ
เอาท้องลา
เออเอาจังซี่เนาะเฮาว่า
ท้องลาเอ้ยพระ มาฮอดใหม่ๆพระก็ยังบ่ทันได้สันข้าวฉันน้ำ ปะเคนข้าวปะเคนน้ำก็บ่ทันได้ปะเคนจังใดจังสิให้เมื่อแล้วท้องลา
เมื่อโลดยังว่าพลอยเพ้นคันเฮาเว้าล่ะเสียเฮาโลดไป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 เมื่อเฮาสิประเคนเองบ่ยากดอกเรื่องน้ำยาคู่ยาซ่านี่เฮาสิจัดการเองซะดอก
โอ้ย เว้ามาคือเป็นตะศูนย์แท้น้อ
อ้าวอ้าวอย่าเว้ากันจะเถียงกันไม่ออกเอ้ย
แม่ของโตอยากสิไปบอกก็ไปบอกเอาเอง
ไผสิเคนก็เคน ผู้ใดเคนอาตมาก็สันอยู่คือเก่านั่นล่ะ
เฮากะสิว่าสิล้างถ้วยล้างซ้ำซะก่อนจังสิเมื่ออยากบอกก็ไปบอกเอาโลดแม่ไผแม่มัน
พลอยเพ้นโตเว้าใดคือเว้ายากเว้าซ่าแท้เดี๋ยวนี้ไป ออกไปเว้าข้างนอกหลวงปู่จะมายุ่งเด้อนั่งอยู่หั่นล่ะไป
เจ้าก็ว่าแฟนแฟน
เออเพราะว่ายาคู่สอนี่เพิ่นเคยเป็นแฟนเฮามาแล้วแต่เก่าเฮาอยู่นำกันมาแล้วสามปีสี่ปีแล้วโตสิมาแย่งเอาของเฮาเดี๋ยวนี้บ่ได้เด้อพลอยเพ้นเฮาสิบอกให้ยังสู่โตเมื่อซะไปไปรีบเมื่อ
โอ้ยท้องล่าเอ้ย สร้างบ่อายปากเว้าเฮาสิขึ้นกินหัว ทั้งเจ้าหัวยะคู่ก็สิเป็นแฟนเจ้า ถ้าอยากได้ไผกะบ่ว่าดอกให้เพิ่นสิขาลาพระเจ้าซะก่อน มาคือบ่อยากอายเฮาสิขึ้นเต็มหัวแหละเนาะท้องล่า
พลอยเพนเอ้ยมันเรื่องของเฮาเด้อเฮากับยาคู่นี่
ยะคู่ ยะคู่กะห้องใส่ละบัดนี้มานี่มานี่สิให้รับศีลรับพรบัด
โตน่ะมันคนนอกประเด็นออกไปซะดีกว่าไปลองกุฏิไปเดี๋ยวนี้
มานี่มานี่แม่ออก
เฮาสิจัดการเอง
จะให้รับศีลรับพร
มามา
รับศีลรับพรแล้วก็พากัน เมื่อบ้านเมื่อซองอย่าสิมาเถียงกันบ่แม่นบ่อนเถียงนี่คือวัด วัดนี่คือหยังวัดวัดหัวจิตหัวใจมาทำบุญทำทานกันเป็นทำบุญทำทานเด้อ
เจ้าลืมเอาว่าสิอยู่เฝ้าเอาหยังสิอยู่เฝ้าเอาเอากุฏินะ
อืม สิอยู่เฝ้าเอาหยัง
บ่สิว่าหอระฆังบ่เจ้าก็บ่ได้ว่า
อืม มันก็บ่ได้เว้ากับผู้พระเอกเขาแท้เนาะ
เออบัดนี้เจ้าเด้บัดนี้ลำบัดนี้เจ้าได้ลำ
ละทองละนอนยับเข้าใกล้ในผันยางไปใส่ฮะนี่หลวงพ่อ
กะยากลัวให้เราย่างรถ
ทองละนอนยับเข้าใกล้แล้วเว้าใส่จานคู่สอ บ่ละอายไปเลยยานแต่ใจเอ้ยจานคู่ เบี้ยวเอ้ย ละท้องละเที่ยวเล่งเศร้าจังหันเพนนอนน้ำทรง จุดประสงค์นอหนึ่งนั้นขันไม้ สิขันให้อยู่ ละยานหลายได้ยานมีคนขี่ดื้อขันมือไม่เข้ามาสวม พวมสิถึงหลักใสสิไหลเทงเอ้ยดกเลง เป่า ลาพวกพระเนนนอสันเขาจานคู่เสาได้อิ่มก่อนหมู่ท้องล่านั่งอยู่ไกลก็เลยได้ว่าเอ้ยทาง หลวงพี่ เป็นจังได้นอกินข้าวน้ำแซ่บหรือบ่นอข้าหลวงพี่ อาหารมีลาบก้อยคือสันน้อยว่าอิ่มไว้ ละในหัวใจของพี่คันหลวงพี่คิดแนวใด บ่พอไลของสินมานุ่งยินเอ้ยละบ่ อาย ละบวชไปโดนสิหัวปูคือจานคู่บ้านฝากทง หลงหอน้อยจำบ่ได้ โอ้ยได้หา ใหม่ แทกเบิ่งหอยโอ้ยเด้น้อย โอ้ย โอ้ยเด้ ละน้อง เป็นจังได้ค่ะหลวงพี่คือสิ ฉันเข่าคืออิ่มไว้แท้หรือว่ามีแนวแขนติดข้อบ่ปลอดโปร่งสันบ่หลวงพี่กืนบ่ลงลืดบ่ได้ใจตั้งสิอิ่มเองสมบ่ค่ะหลวงพี่เอ้ย ค่ะสวัสดีค่ะ อืม
บทพ่อใหญ่วินติบัดนี้
เออบทพญาวินบ่ะ
อืมมันแตกกันไปบัดนี้ออกจากวัดไปบัดนี้
อืม
ก็ก็ไปไปไป
ก็ไปไผไปมันเลยไปแหละ
แต่ว่าหนูออกแล้วแต่หนูน่ะออกแล้ว
อืม
พอ
อืม
ไปเลยอืม
จบก็ออกเลย
เชิญพระเขาน่ะออกไปเลย
เออมีแต่เพิ่นสิกุบกันกับหลวง
เออ มีแต่ทุ มีแต่อันเพิ่นกับ
กับยาคูสอ
ก็จะคู่บัดนี้
ยาคูสิจีบกัน
เออเออ
อ๋อผู้พี่เป็นนางเอกติ
แม่น
อ๋อ
มัน กับที่แท้กับพี่ละเอกครับ
กับ กับกระทงล่าได้อาจารย์
หือ
ทงล่าครับมันยะคู่สอนสิได้เล่นกันเด้อบัด
เออยาคูเด้
สิได้เกี่ยวให้สิก
ต่อไปไปปู
เกี่ยวให้สิกเพิ่นก็สิกในมื้อนั้นเพิ่นก็ไปท่า
อ๋อ
เออหา
อืม
อยู่อัน
ไปถึงไผเอาให้สิ
ห่มไม้ห่มไหลอยู่ในวัดนั่นล่ะ ถ้าขนของขนหมอนขนหยังเมื่อซอย
เออสมบัติผ้า
เออ
เมื่อเมื่อหาพ่อหาแม่แล้วพ่อแม่ก็ บ่ให้เอาบ่เฮ็ดบ่ถึงตามฮีตามคอง ต้องมีเฒ่ามีแก่เพิ่นว่าเพิ่นว่าเสียเรา ตุให้ไก่ตัวให้หยัง
เออ
เอาจังซี่มันจะง่ายหั่นนะอาจารย์
อืมประหยัดอ่ะ
ครับ
เพิ่นอยากได้กันหลายอะ
เพิ่นอยากได้กันหลาย
ได้เฮ็ดเสียงเอา
ก็ไล่ขาหนีแม่ไล่ขาหนีก็ไปอยู่นำ
อยู่น้ำปูน้ำยา
พ่อปู่
เออ
อ๋
ไปอยู่น้ำยา
อยู่นำพ่อปู่พ่อ
อ
เอาพ่อปูสันแหนบาทสิเอามูลพ่อปูให้ได้ได้บ่
ย่า
บัดนี้อัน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 ผ้าสิกนั่นบ่เป็นบ่เป็นก้าวซั่นติ หรือจั่งใดจั่งสิไปจีบปู่
อันภาษีคันบ่ ก็
พระนะกับมันแบบว่าเออจังได้ว่าอยากได้มูล
มันจังใดล่ะเนาะมัน อยากได้คนโลภคนอยากได้มูลมั่ง
อยากได้มูลเบิดน้ำปูน้ำยาน่ะเฮือน
เออ อยากได้มูลได้
ปู่ก็มอบให้
เขามีแน่
มั่ง
หมด
อะไรให้ปูนี่
ไอ้
มาอยู่นำปู่
เซ็นสัญญาให้หมด
อืม
โอนมาให้นางทองล่านี่หมด
อืม
อืมเรื่อง
บัดนี้ก็จังเสี่ยง อันนี้ก็จัง
อืมเออเชียงหนูน่ะไปอยู่น้ำอยู่แต่ว่าบ่ทันอันนี้อืม
ได้ ไปเล่นอีกเทื่อนึง
พ่อใหญ่วินติดต่อได้ก็ได้ไปนี่
ถามฟัง
บ่ได้แสดงว่าบ่มาติ
จักแล้ว
บ่ได้ติดต่อสามลบเลยสี่ลบเลยบ่ได้
ได้นัดกันไว้อยู่แม่นบ่
นัดอยู่
แหน่ญาติอยู่เราคือสิบ่มา
จักเล่าจังใดอะเราจึงบ่มา
คำช่วยปานนี้แหละบ่ได้มาจักเล่าสิไปหยังล่ะ
อืม อืม มันมันเฮาโทรไปมีตับเลยบ่ได้
มัน
บ่มีหยัง
อืม
อยู่ภูเนี่ยมันอยู่ไกลเนี่ยมันละยาก
สงสัยบ่มี อืม ก็ไปอีกเพิ่นมาแล้วมันก็ไป